สวัสดีค่ะทุกคนเรามาแล้วนะคะวันนี้เราพามาตะลุยอะไรกันเอ่ย
มาม่าจากทั่วทุกมุมโลกนะคะคุณผู้ชมเลือกแล้วว่าเราจะเอาประเทศไหนซึ่งคน
ความทุเรศความทุเรศของตัวเอมิมนะคะ อืม ร้อน ไม่ใช่
เลือกอันนี้ค่ะเพราะว่าเป็นคิตตี้โชว์รูมมาม่า
รสอะไรคะคุณทุกคนนี่ค่ะรสตัว
ต่อไปค่ะ
ร้านนี้ชื่อว่า Goodnoodle นะคะตั้งอยู่ที่
ยูเนียนมอลล์ชั้นอะไร
ยูเนียนมอลล์ชั้น B ชั้น
ชั้น B
B นะคะทุกคน
ก็คือชั้นล่างสุดชั้นใต้ดินน่ะ
ใช่ชั้นใต้ดินค่ะ
เดินมาก็จะมีแบบสิ่งที่สง่าโดดเด่นออกมาว่าคือร้านมาม่าจากทั่วทุกมุมโลก
ใช่สำหรับคนชอบกินเส้นหรือว่าเด็กเส้นนะคะ
ใช่เด็กเอ็นเด็กเส้นมานั่งกินได้เลยนะคะแบบสับแบบใหม่ซึ่งวันนี้ ดูจากข้างหลังก็รู้ว่ามีหลายสัญชาติมากเดี๋ยวเราจะพาไปเดินทัวร์นะคะว่ามีสัญชาติอะไรบ้างแล้วจะชิมให้ดูแบบอย่างละอันพอ
ค่ะ
ไปค่ะ
ไปดูกันค่ะ
Thailand เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โซนมาม่าไทยซึ่งความสามารถของฉันก็ได้แค่มาม่าไทยถ้าไป ประเทศอื่นก็คือมั่วนะคะ
ใช
ขนาดมาม่าไทยยังไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลยอันนี้ก็จะมีแบบโซนประมาณนี้ก็จะมีแบบราคาบอกว่าอะไรเท่าไหร่ยังไงก็คือว่ามันจะมีทุกยี่ห้อของประเทศไทยน่ะก็ลองมาดูกัน
่ ไปค่ะ ใช
นะคะประมาณนี้
่
ก็จะมีหมดยี่ห้อมาม่ายำยำอะไรมีหมดเลยนะคะส่วนไทย ตัดมาปุ๊บก็จะเป็น น้ำของประเทศไทยหรือเปล่า ฉันก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือไม่เดี๋ยวฉันดูก่อนนะ ของไทยน่าจะของไทยก็ไม่รู้เหมือนกันก็คือมั่วนะคะคุณผู้ชมก็จะมีแบบ บรรดาน้ำต่างๆอะไรอย่างนี้แล้วก็มีโซนไทยอันนี้ก็เป็นโซนของประเทศไทยเหมือนกันก็จะมีทุกยี่ห้อเลยซึ่งมันจะรวบรวมอยู่ในนี้ นะคะ คือทุกคนสังเกตง่ายๆว่าถ้าจะซื้อของสัญชาติอะไรให้ดูที่ธงที่เขาปักไว้อันนี้ก็คือของประเทศไทยใช่ปะอันนี้คือของเกาหลีก็
ใช่
ดูตามธงนะคะว่าเขาปักไว้คือประเทศอะไรอะไรอย่างนี้ส่วนราคาก็จะติดไว้เหมือนเดิมแล้วก็ ถ้าเป็นของเกาหลีเดี๋ยวรอพี่สาวฉันรีวิวนะคะว่าของเกาหลีอ่ะมันจะมีระดับความเผ็ดบอกตรงนี้เลย
ใช
พูดเลยว่าอิ่มหนำสำราญเวอร์มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
่ เครื่องเคียง
ใช่เครื่องเคียงสามารถซื้อได้เหมือนกันก็จะมีราคาติดบอกเลยเครื่องดื่มก็มี เออ เครื่องดื่มก็มีนะตรงนั้นนะคะ ส่วนอันที่ฟรีอ่ะ
ไม่มีค่ะ
ถ้าเป็นเครื่องเคียงฟรีต้องไปถามพนักงานนะว่ามีหรือเปล่าแต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องกินแค่นั้นค่ะ
ไม่น่า ไม่น่ามีนะ
ดังนั้นโซนไทยไปแล้วเดี๋ยวไปต่อกันที่โซนต่างประเทศค่ะซึ่งจะนำพูดโดยพี่สาวฉันเพราะฉันพูดไม่รู้เรื่องค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
Korea
เลยค่ะตอนนี้นะคะอยู่โซนของเกาหลีแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะเรียงไปนี่คือเกาหลีหมดเลยนะคะทุกคน
เกาหลีญี่ปุ่นรวมกันไป
ใช่ เดี๋ยวค่ะทุกคนมีอะไรจะให้ดูนี่คือความเผ็ด ของระดับ ประเทศเกาหลีนะคะนี่คือเผ็ดสุดค่ะห้าอันนี้คือเผ็ดสุดๆนะคะ
ใช่ ใช่ถ้าเป็นยี่ห้อไหนที่มีเครื่องหมายแบบเนี่ยอย่างเงี้ยก็จะมีบอกว่าเผ็ดมากเผ็ดน้อยเด็กกินได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือ5ใช่ไหมพอตัวนี้ค่ะ4ระดับค่ะทุกค
ใช่มาม่าที่เราคุ้นเคยนะคะ
น ใช่คุณเคย4ระดับตัวนี้ค่ะทุกคนไม่เคยเจอมาก่อน1ระดับ
ก็คือ
ต็อกบก อะไรวะต็อกโบกีราเมง
เผ็ดน้อยนะคะ
อ๋อเผ็ดน้อยเนาะ
โซนต่อไป
ไปค่ะอันนี้ก็ยังเป็นเกาหลีอยู่เนาะเว้ยอันนี้แบบถ้วย ตัวเธอนี่แบบถ้วยรู้แบบ2ระดับค่ะทุกคนต็อกบกกีผสมวุ้น่เส้น
ขายดีนะ ใช
My God 85 บาทค่ะ นี่ทุกคน นี่ที่ฉันเคยเห็นในเน็ต อะไรวะเนี่ย
เขาก็จะมีเขียนบอกด้วยว่าแบบแห้งแบบน้ำ
ใช่ยงพุงโยโบกิโกลเด้นออเนียนจาจังต็อกโบกีครับ70 บาท
ใช่ต้องบอกก่อนว่าถ้าจะมีระดับความเผ็ดแบบนี้หรือว่ามีแบบแห้งแบบอะไรอ่ะจะเป็นแค่โซนของต่างชาติเท่านั้นของไทยคือก็
ปกติทั่วไปที่เราอยู่ใช่
รู้ๆกันอยู่ใช่ ต่อไปค่ะ
ไปค่ะ
เจแปน
ทุกคนน่ากินมากเลยอ่ะ มารุกะ ค่ะอะไรวะปะยัง
ภาษาไทยไม่ชัดเจนเห็นไหมคะถ้าเป็นของต่างชาติก็จะมีบอกว่าแบบแห้ง
155บาทแพง ใช
สำหรับคนไทยที่ไม่รู้
่ อุ้ย สินค้าขายดี
แปลว่ารสนี้เลิศต้องชิมแล้วใหม่
มารูชันอะไรไม่รู้อะทุกคน50 บาทราเมงอะราเมงอะ50 บาท อุ้ยไม่เคยเจอเลยดูดิทุกคนน่ากินมากเลยของญี่ปุ่นนะเนี่ย เนี่ยอุ้ย มีข้าวโพดด้วย my god รสมิโซะ
ใช
ตาย่แล้วรสมิโซะ
ประเทศต่อไป
อินโดนีเซีย
รีวิว
นี่ที่เขาดังๆกันอะอะไรวะหมี่โกเรงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเครื่องปรุง17 บาทค่ะทุกคน my god ดูเส้นสิน่าจะอร่อยเป็นแบบแห้งนะคะ อ๋อ my god นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ประเทศอะไรเนี่ย
อืมอีเหี้ยประเทศอะไรวะเนี่ย
เป็นคือประเทศอีเฮียนั่นเองค่ะ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้น่าจะ มาเลเซีย สหรัฐปะประเทศอะไรวะ ไม่คือ
ถามเขาดิน้องน้องประเทศอะไรถาม
เรียวเรียวมากเลยค่ะดิฉันไม่รู้จักประเทศอ๋อ น่าจะเมียนมา
เออ
ภาษาเมียนมา
ประเทศอะไรอ่ะเนี้ย
ประเทศอะไรทุกคนใครรู้บอกด้วยนะ
พอดีว่า ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรสักเท่าไหร่
ใช่อันนี้เราสุ่มๆกันมานะคะทุกคน
รีวิวต่อค่ะ เออ
อุ้ยนี่มีความบอกเหมือนเกาหลีเลยค่ะทุกคนป่ระเทศนี้บอกเหมือนเกาหลีเลยจ้า
ใช มีแบบ ระดับความเผ็ดความอะไรว่าไป
ระดับความเผ็ดเนาะ นี่ทุกคนมีแบบนี้ด้วย ออร์แกนิกนะ40 บาท oh my god ออร์แกนิก40
เสียง
บาท oh my god เออ เดี๋ยวค่อยไปตัด
ต่อไป โซนประเทศ ประเทศอะไรก็ทราบไม่ได้เหมือนกัน สาธารณรัฐจีน เพราะว่าฉันก็ไม่ได้เป็นคนเที่ยวต่างประเทศขนาดนั้นก็
อ่า
น่าจะจีนไหมหรือว่าอะไรเพราะดูจากภาษาแล้วนะ
จี
รีวิว
นญี่ปุ่นเกาหลีผสมกันหมดจ้า นี่ไง ที่เราเคยเห็นในเซเว่นกันค่ะทุกคน
ใช
ซูกิชิ
่ ประเทศจีนก็จะมีความหลากหลายเพราะประเทศเขาก็มีทุกอย่าง
เออทุกคนเนี่ย
ต่อไป คุ้น
คุ้นๆไหมของญี่ปุ่น
ที่นักกินจุของแต่ละประเทศเขาเอามากินกัน
เป็นซอส ยากิโซบะนะคะทุกคน โอ้ my god ตัวนี้115 บาททุกคน ตัวนี้คือ คินจันซอสนะคะทุกคน my god คินจันซอส อีกะยากิโซบะค่ะ
ในส่วนของด้านหน้าตรงนั้นมีอะไรขนมอะไรยังไง
ขนมต่างประเทศ
รีวิวพี่สาว ยกหน้าที่นี้ให้เขาเพราะเราพูดไม่รู้เรื่อง
คุณทุกคนที่เขาขายใน Shopee
อันนี้คุ้นเคยหม้อร้อน
ใช่หม้อร้อน295 บาท
ในส่วนของด้านนี้
ร้านนี้เป็นขนมค่ะขนมของญี่ปุ่น ต่างๆนานา
เออ
ของต่างประเทศต่างๆนานา
เออ
มันฝรั่งทอดโอ้
มีหมด
หัวหอมทอดมีหมด สอดไส้ด้วยทุกคนนี่ขนมญี่ปุ่นที่เขาชอบขายใน Shopee
และด้านโน้นจะเป็นอะไรนะที่เขาพูดกัน
ด้านนี้จะ
เหมือนซาฟารีเวิลด์ของมาม่า
เขาเรียกว่ารูปแบบของมาม่าใน
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ร้านทั้งหมดเขาเรียกว่ารูปแบบของร้าน เขาเรียกว่ารูปแบบเส้นดีกว่าเนาะ
งั้นพี่สาวช่วยพาดูหน่อยสิว่าเส้นแต่ละชนิดเป็นยังไง
เออ เนี่ยค่ะ เส้นแต่ละชนิดของทั่วประเทศที่เอามาขาย
ถ้าเกิดใคร ที่อยากซื้อมาม่าแต่อยากรู้ว่าเส้นข้างในเป็นยังไงนะคะให้มาดูที่ตรงนี้เขาจะมีฝั่ง่นี้แล้วก็ฝั่งนู้นนะคะแต่ละยี่ห้อเขาก็จะมาแกะไว้อย่างนี้เลยก็จะได้รู้ว่าเส้นข้างในได้เยอะได้น้อยนะคะแต่ละยี่ห้อหรือว่าหายี่ห้อไหนไม่เจอก็มาดูตรงนี้โชว์รูมมาม่า
ใช ใช่ ใช่ เป็นรูปแบบของเส้นมาม่าที่ร้าน Goodnoodle เอามาขายนะคะทุกคน
เป็นแบบสิ่งที่ดังแต่ละประเทศมาม่าที่ดังแต่ละประเทศนั่นเอง
ที่นิยมกินและอาจจะยังไม่เคยเจอในประเทศไทยประมาณนี้
ดังนั้นเราต้องเลือกมา2ประเทศ
ต้องเป็นประเทศที่เราไม่คุ้นเคยอย่างเช่น
เริ่มเลย อินเดีย พม่า
เวียดนามพม่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าเราจะเลือกอันไหนบ้าง เริ่มเลย
แล้ว
ประเทศที่พี่สาวฉันเลือกก็คือประเทศนี้นะคะและประเทศที่พี่สาวฉันเลือกนั้นก็คืออินโดนีเซีย ก็ไม่รู้ว่าประเทศอะไรเหมือนกัน พอดีว่าไม่ค่อยเรียนประวัติศาสตร์เท่าไหร่ นั่นก็คือ
นี่ค่ะ
ยี่ห้อนี้นั่นเองนะคะ
อันนี้ค่ะ
ใช่เลยค่ะ ในส่วนของพี่สาวฉัน
เรา กินระดับ2ระดับ3แล้วก็ระดับ4ไปเลยค่ะคุณผู้ชม
ใช่ เพราะเราตัวแม่ เจอเลยค่ะ
เลิศ เอาละค่ะคุณผู้ชมน้องสาวฉันเลือก
และมาม่าที่ฉันเลือกนั้นก็คือประเทศฮ่องกง
ธงประเทศนี้นะคะ มาค่ะแด
เลือกอันนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นพริตตี้โชว์รูมมาม่า
รสอะไรคะคุณทุกคนนี่ค่ะรสตัวนี้ค่ะ
ฉันก็ไม่รู้
นี่ค่ะเนี่ย ตัวนี้นะคะ
ตัวนี้นะคะ
เนื้อ
ไทยเลย
กุยโจ ความปังนะคะทุกคน
ถ้าอ่านออกก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะคะ เพราะว่าฉันไม่ได้เก่งขนาดนั้น
ประเทศนี้เหมือนไต้หวันมากเลยอ่ะ
เอาเป็นว่าฉันเลือกประเทศนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันว่าเราจะทำอะไรต่อไป
ไปค่ะ อันดับแรกใส่ถุงมือนะคะ เพื่อความปลอดภัย ต่อไปเราขอเลือกผักเนาะ
ใส่ถุงมือเพื่อความปลอดภัยค่ะ
ไข่ไก่ค่ะ
คน healthy อย่างเรา
ไส้กรอก
เลือกแบบสับ
กุ้งลูกชิ้นกุ้ง
เออ
เรียบร้อยค่ะ
เท่านี้
จ้า
เป็นอันจบ เอาละค่ะ ต่อไปเป็นตาของฉันนะคะ ซึ่งคน healthy แบบฉันนั้น ก็รู้อยู่ว่าก็กินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็จะต้องเลือกเป็นโซนผักผลไม้นะคะ
มาค่ะ
อะไรอย่างนี้ อย่างนี้ ผักผลไม้แค่นี้เลยค่ะ สำหรับของฉันเล็กๆน้อยๆ
ไม่เอาอย่างอื่นเหรอคะ
แต่ ไม่ได้คนหุ่นดีเขากินเท่านี้นะคะทุกคน เจอกันจ้า
ไปค่ะผลมาค่ะคิดตัง
ตรงนี้เป็นโซนคิดตังค์นะคะ ชำระเงินตรงนี้นะคะ ขอชำระเงินสักครู่นะคะ แล้วเจอกัน พอจ่ายเงินเสร็จปุ๊บก็จะมาโซนแกะมาม่าตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีแบบที่แกะกรรไกรอะไรอย่างเงี้ยให้ มีหลอดนะคะ นี่ค่ะ
บินค่ะ
วันนี้ไม่แพงเลยนะคะ เพราะว่ามาม่าก็ถูกอยู่แล้ว
ได้แถมด้วยนะ มีของแถมด้วย
ใช่ ของแถมมากมายจุกๆ
ของแถม
แล้วปัดยักถุง
ได้ สแกนบาร์โค้ดนะคะทุกคน
สองใบเลยนะ
สแกนเลย
เลื่อนลง มาแล้ว เดี๋ยววางครับ อันสแกนเมื่อกี้วาง ใบใบหนึ่ง
เขาก็จะมีคนสอนนะคะทุกคน
เราทำไม่เป็นค่ะ
สแกนบาร์โค้ดก่อน
สั่งนะครับ สตาร์ทครับซ้ายสุดทางขวา
ใครทำไม่เป็นไม่ต้องกลัวนะคะเขามีผู้เชี่ยวชาญสอนอยู่นะคะทุกคน
มาแล้วค่ะทันสมัยเวอร์ทุกคน
ก็คืออย่างแรกซื้อมาปุ๊บ ถ้วยก็จะมีมา QR code ข้างๆก็สแกนตรงนี้
บาร์โค้ดสีดำๆสแกนตรงนี้นะคะแล้วก็กดสตาร์ท
สแกนตรงนี้เสร็จปุ๊บ ก็คือเราสแกนเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาถ้วยมาวางแล้วก็กดสตาร์ทแค่นั้นเลย
สตาร์ทตอนนี้นะคะทั้งสองข้าง
ตรงนี้
ถ้ามีสองถ้วยก็สองข้างถ้า มีถ้วยเดียวก็ข้างเดียวเนาะ
แล้วน้ำมันก็จะหยดอัตโนมัติเพราะมันจะรู้ว่าเราต้องใส่ปริมาณเท่าไหร่
โอเค เริ่มค่ะ ทุกคนเราลืมต้ม
พอใส่น้ำเสร็จปุ๊บมันก็จะต้มให้นะคะทุกคน ดังนั้นถ้าใครทำไม่เป็นจะมีพี่ผู้ชายคนนี้คอยสอนถามเขานะคะอย่าทำมั่วซั่ว
ใช่ค่ะอย่าทำมั่ว
ไม่งั้นคุณไม่ได้กินนะคะพูดเลย
ใช่ อย่าทำมั่วนะคะ โอ้ my god
อย่าทำมั่วแบบเรา
ใช่
อืม
พี่เขาก็เลยต้องเอาน้ำออก
ใช่เพราะว่าเรามั่วค่ะ
เพื่อรอให้เราต้ม เทน้ำทิ้งนะคะทุกคน ก็จะเป็นพี่เขาเทให้ ก็คนไทย
3 2เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะเราได้ต้มมาม่าเสร็จแล้วซึ่งก็ได้บอกวิธีอะไรคะ
วิธีการต้มก็ยุ่งยากนิดนึงเนาะ
เออ ถ้าใครทำไม่เป็นหรือว่าโง่มีคนคอยสอนนะคะของคุณคือมาม่าอะไรคะรีวิวรสชาติ
เป็นมาม่าแห้งนะคะของ น่าจะเวียดนามหรือไม่ก็พม่าค่ะ จะเป็นแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เผ็ดระดับ4ค่ะคุณผู้ชม
ค่ะแล้วต่อไปของโตโยรินนะคะเป็น ของจีนของเวียดนามอะไรสักอย่างนี่แหละก็จะเป็นแบบเส้นแบบเหมือนคล้ายๆเส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรประมาณเนี้ย
มันคล้ายๆเส้นเล็กไอ้เส้นหมี่ก๋วยจั๊บอะไรประมาณนี้เนาะ
ใช่เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง ซึ่งก็ต้องบอก
ถ้วยนี้65 บาทของดิฉัน
ใช่
12 บาท แต่มีพวกท็อปปิ้งอะไรเพิ่มก็
จะดูสิว่ามาม่าที่ไม่ใช่ของไทยมันจะเลิศหรือเปล่า
30 กว่าบาทนะคะ เริ่มเลยค่ะทุกคน
ร้อน
กินทุเรศมากค่ะนี่ค่ะเรียวสุดชีวิต ความทุเรศความทุเรศของเตยรินนะคะ
อืม ร้อน
พิซซ่า
อร่อยมากต่อไป
อ่ะ ของดิฉันเป็นแห้งนะคะความเผ็ดระดับ4ค่ะทุกคนตัวนี้มีกระเทียมเจียวด้วยนะคะ
ของฉัน number one มาก
เดี๋ยวขอดมกลิ่นก่อนเนาะ กลิ่นเป็นยังไงนะ
กินเลยค่ะไม่ต้องดมแล้ว
กระเทียมเจียวเลิศ
รสชาติ
รสชาติเหมือนมาม่า
เงียบแปลว่า
เหมือนมาม่าไทยผสมกระเทียมเจียวอ่ะ
บงไหม
ถ้า ไม่บ้งนะแต่กลิ่นกระเทียมเจียวกลิ่นเครื่องเทศแรงกว่าไทย มันคล้ายๆ
รอดหรือเปล่าดีกว่า
คล้ายๆต้มยำโค้งเออรอด คล้ายๆต้มโค้ง
เอาเป็นว่าที่นี่ของไม่โบเบ้นะคะของกินได้ปกติเดี๋ยวเราขอไปกินกันก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้หิวมากแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
เจอกันเอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะก็จบไปกับการรีวิวอะไรคะ
มาม่า ต่างประเทศนั่นเอง
ฉันพูดเลยว่าร้านนี้คือปังคือเด็ดมากก็คือมีมาม่าจากทั่วมุมโลก
ใช่ ใช่มีหลายประเทศมากมีบางตัวบางอย่างบางประเทศที่เราไม่เคยกินไม่เคยเห็น
ใช่
และต้องลอง
และพูดเลยว่าสินค้าเขาไม่ได้โบโบเบ้เบ้นะคะคือสินค้าเขาดีมากแล้วก็ปังทุกตัวอิ่มอร่อยคุ้มเวอร์
ใช่ราคาเริ่มต้นก็คือของประเทศไทยเนาะ6 บาทสูงสุดก็ถึง295 บาท
ใช่และย้ำอีกครั้ง มาได้ที่ไหนคะ
ยูเนียนมอลล์ชั้นบีนะคะ search ได้เลย
หรือว่าชั้นใต้ดินนั่นเองก็คือลงมาสุดเลยแล้วก็เดินมาก็จะเห็น
ใช่
food court ที่ใหญ่มากก็จะมีร้านตั้งเด่นสง่า
ใช่ ใช่ก็
ใช
ถ้ามาไม่ถูกก็
่
search ไอ้ Google Map ว่า Goodnoodle Good Noodle เนาะ
ใช่แล้วมันก็จะบอกเลยว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไง่
ใช
สำหรับวันนี้นั้นต้องฝากอะไรคะ
ฝากรายการของเรานะคะสองศรีพาตะลุย
ใช่ คลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบา ย บ๊ายบาย
ย